ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่ 2565 นี้เราก็ได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นี้ topic ที่อยากจะมาคุยกับสมาชิกของเราในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ไวรัสที่เป็นโรคฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือโควิดไวรัส แต่ว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยก็จะกว้างกว่านั้นก็คือเราจะพูดเรื่องของไวรัสที่สัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งนะคะ เมื่อก่อนนี้หลายๆคนก็คงไม่ทราบหรือว่าอาจจะทราบบางอย่างแต่ไม่ได้ทราบทั้งหมดว่าไวรัสเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดโรคมะเร็งได้นะคะ แล้วก็เกิดได้ในเปอร์เซ็นต์ที่ไม่น้อยนะคะ เจอได้ถึงประมาณเกือบ 20% ด้วยซ้ำไปจากไวรัสหลายๆตัวเนี่ยนะคะ ไวรัสตัวแรกที่มีความสนใจกันเยอะ เราก็เรียกว่า Epstein-Barr ไวรัสก็เป็นชื่อของคนนะคะ Epstein-Barr เนี่ยมาจากชื่อของคนสองคนที่เขาค้นพบ ว่าไวรัสชนิดหนึ่งเนี่ยทำให้เกิดมะเร็ง แล้วก็มะเร็งชนิดนี้เนี่ยก็เจอเยอะเหมือนกันในบ้านเราก็คือมะเร็งหลังโพรงจมูก แล้วก็มะเร็งอีกชนิดหนึ่งก็คือที่เรียกว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ มะเร็งหลังโพรงจมูกเนี่ยก็จะเจอเยอะในแถบบ้านเราเนื่องจากไวรัสตัวนี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องจากอาหารที่ว่ากินพวกปลาเค็มของหมักดองทั้งหลายแหล่ซึ่งก็มีสารไนโตรซามีนที่เป็นสารก่อมะเร็งก็ร่วมกันก็ทำให้เกิดมะเร็งชนิดนี้นะคะ มะเร็งชนิดหลังโพรงจมูกเนี่ยจะเจอได้ลำบากนิดนึงเพราะว่าเจอได้ในผู้ป่วยที่อายุไม่มากแล้วก็อาการเนี่ยกว่าจะมาเนี่ยมะเร็งมักจะเป็นเยอะแล้ว งั้นก็อยากจะเตือนว่า บางครั้งเนี่ยอาการของทางด้านจมูกที่เราคิดว่าไม่สำคัญเนี่ย บางทีเราก็อาจจะเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้สนใจ ศึกษาแล้วก็พยายามตรวจก่อนนะคะเผื่อจะได้เจอเนาะ ไวรัสตัวที่2ที่จะพูดถึงก็คือไวรัสที่เรียกว่า Human Papilloma Virus ไวรัสตัวนี้เนี่ย ผู้หญิงหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินนะคะที่บอกว่า HPV ที่สัมพันธ์กับมะเร็งปากมดลูก ไวรัสตัวนี้ก็พบว่าจะเจอในผู้หญิงที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์และมีเพศสัมพันธ์แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมาเจอมะเร็งปากมดลูกก็อาจจะอายุเยอะแล้วค่ะ 40-50 ปี อันนี้ เมื่อเรารู้ว่าไวรัสตัวนี้มีความสัมพันธ์กับมะเร็งปากมดลูก ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราสามารถจะตรวจได้โดยการตรวจหามะเร็งระยะแรกเริ่มด้วยการตรวจ จากเนื้อเยื่อของมะเร็งปากมดลูกที่เราเรียกว่าแพปสเมียร์เนาะ ตอนหลังเราก็ขยายโดยตรวจหาไวรัส HPV นี้ด้วย ถ้าเราตรวจพบไวรัส HPV ในคนไข้ที่ ตรวจค้นหามะเร็งปากมดลูก อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งจะบ่งบอกถึงความเสี่ยง ของการเกิดมะเร็งปากมดลูกนะคะ และความรู้เกี่ยวกับไวรัสตัวนี้ HPV เนี่ยก็สืบเนื่องเราไปอีกถึงการใช้วัคซีนเพื่อป้องกัน ซึ่งก็จะมีวัคซีนอยู่ว่ามี HPV 3 ตัว 5 ตัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแนะนำให้ฉีดในวัยก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์เนาะ ก็จะสามารถช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันนะคะ การตรวจค้นหาก็เป็นวิธีการที่เราจะหา มะเร็งในระยะแรกเริ่มเนาะ อันที่ 3 ก็เป็นไวรัสตัวที่ 3 อันนี้เราเรียกว่า คาโปซีซาโคมาไวรัสเนาะ ไวรัสตัวนี้มันเป็นกลุ่มตระกูลเดียวกับพวกที่เกิดเริม แต่ว่ามันทำให้เกิดไอ้ ความผิดปกติของมะเร็งที่ผิวหนัง แล้วก็เจอเยอะในคนไข้ที่มี ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ก็คือคนไข้ที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างว่าไวรัสทำให้เกิดมะเร็งได้ ตัวที่ 4 เราก็เรียกว่าเป็น T-cell leukemia virus อันนี้ชื่อมันก็บอกแล้วค่ะว่ามันทำให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนาะ อันที่ 5 ที่ 6 ที่เราเจอกันบ่อยๆ แล้วก็เราไม่ค่อยคิดถึงกัน ก็คือไวรัสตับอักเสบ B แล้วก็ C ไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยเมื่อเราเรียนรู้ว่าเขาสามารถจะทำให้เกิดมะเร็งตับได้ ก็มีการพัฒนาวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสตับอักเสบ B แล้วก็เป็นนโยบายสาธารณสุขที่สำคัญก็คือว่าเด็กแรกเกิดในบ้านเราแล้วก็ในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาจะให้ เขาจะให้วัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสตับอักเสบ B ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่าทำให้โอกาสเกิดมะเร็งตับจากไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยก็ลดลงไปได้เยอะ ลดอัตราตายของคนไข้ลดอัตราการเกิดโรคนะคะ ไวรัสอีกตัวหนึ่งก็คือไวรัสตับอักเสบ C ตัวนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่มี วัคซีนป้องกัน แล้วก็เวลาเขาทำให้เกิดมะเร็งตับเนี่ยอาการก็ค่อนข้างรุนแรงเนาะเป็นมะเร็งเนื้อตับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องแบบมีการตรวจคัดกรองคนไข้ที่มีอาการผิดปกติทางตับด้วยการตรวจหาเชื้อตัวนี้เนาะ อีกอันหนึ่งก็คือ มะเร็งที่ทำให้เกิด เนื้อเยื่อของท่อน้ำลายหรือว่าท่อ น้ำเหลืองเนี่ยค่ะชื่อไอ้ โพลิโอมาไวรัสตัวนี้ก็เป็นไวรัสอีกตัวหนึ่งที่เจอได้แต่ไม่บ่อยนักนะคะในบ้านเราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ก็ยังมีความสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ไว้นะคะ สรุปในวันนี้ที่เล่าให้พวกเราฟังก็คือว่า ไวรัสทั้ง7ชนิดเนี่ยสามารถจะทำให้เกิดมะเร็งได้หลายชนิด แต่ว่าก็มีมะเร็งที่เราสามารถจะป้องกันได้เช่น Human Papilloma Virus ในผู้หญิงที่เราป้องกันได้ด้วยการทั้งฉีดวัคซีนทั้งการตรวจค้นหาด้วยการหา ชนิดไวรัสชนิดนี้จากการตรวจในพร้อมกันไปกับการตรวจแพปสเมียร์เนาะ อันที่สองก็คือ Hepatitis B ไวรัสที่สามารถจะป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนตั้งแต่เด็กเนาะขณะเดียวกันเนี่ยการสืบค้นหาคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งตับในคนไข้ที่มีไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการค้นหาที่ช่วยเหลือในการทำให้ สามารถจะป้องกันโรคได้เจอโรคในระยะเริ่มต้นรักษาหายได้นะคะมะเร็งทุกชนิดถ้าเจอระยะเริ่มต้นเนาะ คาโปซีซาโคมาอาจจะไม่มีวัคซีนแต่ว่าเราก็รู้อยู่ว่าเจอในคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเราก็จะมองหา นะคะ แล้วก็โพลิโอมาไวรัสกับ Human T Cell Leukemia Virus เนี่ยเรายังไม่มีวิธีการค้นหาในตอนนี้นะคะ นี่ก็มาถึงไวรัสยอดฮิตในช่วง2ปีนี้ก็คือโควิด ไวรัสโควิดเนี่ยถามว่าจะทำให้เกิดโรคมะเร็งไหม ไม่นะคะตอนนี้ยังไม่เจอว่าไวรัสตัวนี้ทำให้เกิดโรคมะเร็ง แต่ว่าถ้าคนไข้ที่เป็นมะเร็งแล้วติดโควิดเนี่ยอันนี้เป็นอันที่ไม่ดีเพราะว่าผู้ป่วยจะมีความทุกข์ทรมานมากกว่าคนทั่วไป อัตราการเสียชีวิตทั้งจากมะเร็งแล้วก็จากไวรัสเนี่ยก็จะสูงกว่าคนทั่วๆไป งั้นถึงเป็นนโยบายที่ว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสตัวนี้ก็คือโควิดไวรัสนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เล่าต้อนรับปีใหม่ง่ายๆด้วยเรื่องของไวรัสกับมะเร็งนะคะ น่าจะยังมีคำถามอีกเยอะที่หลายๆคนอยากจะถามว่าจะรู้ได้ยังไงจะทำยังไงอะไรอย่างไรก็ถามเข้ามาได้นะคะทางเรายินดีที่จะให้คำตอบแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้นะคะ